โรงเรียนกวดวิชาในไทยกลายเป็นธุรกิจหมื่นล้าน ในระบบที่เกรดคือชีวิตและคะแนนคือพระเจ้า นี่แหละที่มาของโรงเรียนกวดวิชาที่ไม่ได้ติวแค่เนื้อหา แต่ติวชีวิตไปในตัว ผู้ปกครองไม่ให้ลูกเที่ยว แต่ยอมให้ลูกกวดทุกเสาร์อาทิตย์ ค่าเรียนบางคนหมดเป็นหมื่น แต่ถ้าสอบติดถือว่าคุ้ม แล้วถ้าไม่ติดล่ะ ก็ถือว่าได้ประสบการณ์ชีวิตไปละกันครูติวเตอร์บางคนมีแฟนคลับมากกว่านักร้องซะอีกเพราะอาจจะด้วยลีลาท่าทางการสอนที่แปลกใหม่เข้ากับเด็กสมัยปัจจุบัน ลองคิดตามกันดู คอร์สละ ห้าพัน บาท คนเรียน สองพัน คนเท่ากับ สิบ ล้านเลยทีเดียวนะ แม้ปัจจุบันยุคที่เรียนออนไลน์จะมา แต่เด็กไทยก็ยังพร้อมเปย์เพื่ออนาคตที่สดใส โรงเรียนกวดวิชาเท่ากับบ่อทองของคนเข้าใจระบบการศึกษาไทย เพราะงั้นอย่าแปลกใจ ถ้าโรงเรียนกวดวิชาจะไม่ได้ขายแค่ความรู้ แต่ขายความหวังที่พ่อแม่และเด็กยอมซื้อด้วยราคาหลักหมื่น น้องๆ พี่ๆ เพื่อนๆ ท่านไหน ที่ยังเรียนกวดวิชาเรียนพิเศษ ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยว่าเรียนที่ไหนกันบ้างครับ